เหมือนคาถาจันทราของสเตลล่าเลยอ่ะ โอ้โหโหมันเท่ว่ะ เฮ้ยโอ้โหโอ้โห โอ้โหเท่โอ้โหโอ้โหโอ้โหโคตรเท่เลยเชี่ยนี่มันคงไม่ใช่ยุคเดลวินใหม่ของแอลฟอเรียใช่ปะที่เนี่ยมันคงไม่ใช่ใช่ปะ หรือหรือใช่ อุ้ย cutscene เนี่ยมันชอบเข้า cutscene แบบเนี้ย โอ้ย โอ้ยอยู่ๆต้นไม้ก็โต โดยที่กูไม่ได้ใส่ปุ๋ยด้วยซ้ำใครใส่ปุ๋ยเรื่องโตเนี่ย พูด จันทราเหรอ มาทำอะไรใครมึงใคร เป็นพูดจันทราที่เหมือนโคลามิน่าแปลงกาย <laughs> เสื้อโค้ทมึงก็โคลามิน่ามากเลยนะ แล้วมันก็ตามโอเค น่าจะพอๆกับไอ้ซูเรียนที่เราเจอตอนแรกอะในนัดลานอุ๊ยเหล่ามากกับกวาง คู่รักเอ้ยตัวผู้ของเขา เฮ้ยเดี๋ยวนะไอ้ตัวนี้มันมีปีกด้วยเหรอโอ้ยคุยกับสัตว์ได้ด้วยว้าว
今日。
เฮ้ยผมผมจะไม่อยากคุยกับสัตว์นะเพราะมันจะพูดเชี่ยที่แบบ
何？
สยองแน่นอน
先ほどナシャタウンで悪さをしていたファドゥイの二人を懲らしめた？
สั่งสอนฟาทุยเก่งขนาดนั้นเจียว โอ้แล้วขี้ลงชามเขาด้วย
お前のあれを、あの者たちいたずら、必ず仲間と共に行くの。
อู้ ทำดีครับทำดีทำดี เออ เนี่ยทำอย่างเงี้ยมันไม่ดีนะ
お前だけでのかもしれない。
ต้องเรียกเพื่อนๆไปด้วยจะได้ไม่ถูกจับเอาง่ายๆเข้าใจไหม <laughs> สอนอะไรอ่ะ สอนอะไรอ่ะเจ๊เจ๊สอนอะไรอ่ะ <laughs> เจ๊เจ๊สอนอะไรให้นกอ่ะ <laughs> ข้างหน้าอย่าไปคนเดียวนะไปหลายคนจะได้ไม่ถูกจับเออ จะได้มีเพื่อนช่วย อาณาเขตแท่นอาบแสงจันทร์ ไอ้แท่นอาบแสงจันทร์ที่อยู่ในความทรงจำผมคือใน Elden Ring อ่ะที่เราเจอมังกรนะแล้วกูแบบไม่นะไม่ ไม่ อืมสวยมาก ท้องฟ้ากับบรรยากาศสวยสวย ชุดเจ๊เหลืออะไรวะนอกจากกางเกงในกับเสื้อในเนี่ย แม่งผ่านเซ็นเซอร์ได้ไงวะ คือชุดเจ๊มันดูเอร่อยมากเลยอะ
蒼月のこの中で最も位の高い者
โอเค ผู้นำเผ่านี่เอง
ラウマ様は
ไม่แปลกใจเท่าไหร่
私たちの誇るべき指導者です。
โอ้ ผมก็อยากเป็นผู้นำเผ่าเหมือนกันนะผมต้องได้กับผู้นำเผ่าอีกคนด้วยปะโอ้โหไม่ <laughs> อยากเปิดเจ๊จังเลยยาย ใจจะขาดแล้วเอ่ยคนอื่นดูคุมปกติทำไมเจ๊มันดูคุมแค่นั้นเองอะ
いる
อยากได้ทั้งคู่ <laughs> อยากได้ทั้งคู่ใครมันอยากได้อีโรลิวะ ไม่หนาวแต่ไซโนนูเลตก็จริงแต่มันก็ไม่ได้ดีขนาดไรเดนมิโกไม่ได้ดีขนาดนั้นนะ นาฮิดะไม่ได้มีความจำเป็นใน ไอ ดี ผมขนาดนั้น เปล่าครับเขาอ้างในการเปิดเจไอ้เหี้ย มันก็แค่ข้ออ้างโง่ๆเท่านั้นแหละ แต่ถึงไม่มีในฟ้าใช้ไรเดนก็ได้เห็นไหมจะได้เจอมามาแทน นายเนี่ยเห็นไหม นั่นอะไรกับเจมาวิก้าก็ได้เห็นปะเราต้องการเจเหรอมา เห็นไหมเราต้องการเจ ขออ้างไอ้เหี้ย เราจะเปิดทำไมอีโลลี่น่ารังเกียจเราจะเปิดเจครับผม What the fuck อะไรวะเนี่ย
それらはこの星の原初の主によって作られ、
อ่าโอเคตำนานเจ้าหญิงดวงจันทร์สามองค์นั่นแหละ
最降臨者による戦争で命を
อ๋อผู้มาเยือนในที่นี้มันคือฟาเนส นอกจากจันทราน้ำค้างแข็งและอีกสองดวงจันทร์ก็แตกสลายไปทาสีลุง <laughs> คุณเห็นว่าใครมีเป็นเฉดๆในที่นี้ล่ะครับผม
霜月以外の二つの月は、それぞれあの戦争の後、不思議なことに忽然と姿を消してしまったのだ。
อืม นั่นแหละ ไม่รู้ผมปักใจเชื่อมากเลย จันทราแดงของคาเรีย มันคืออะไรล่ะทีนี้
三つの月の時代は
แต่มันอยู่ใต้ดินนะคาเรีย
すでに遠い。様はいらっしゃいますか。
คนกำลังฟังมีเรื่องคุณดูยังไงก็โคลัมบีน่าเชี่ยมึงดูที่ส่งไม่โคลัมบีน่ามีโรคร้ายอีกแล้วเหรอ ทุกเมืองต้องมีโรคร้าย
べきではないでしょうか。
โอเค ผมกะได้เชียวว่าต้องเล่นเรื่องความเชื่อ
クータルはもう。
เทพจันทราคุณครอง ไม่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 ขอบคุณกูไอ้สัส ขอบคุณกู เนี่ยมันเหมือนของสเตลล่าจริงๆนะเว้ยที่ไซรีนถือมันต้องสลับกันปะของไซรีนที่สเตลล่าถือสิวะ คนป่าเถื่อนมึงมึงอะป่าเถื่อนไอ้เหี้ยเขาสงบสุขกันดี อ๋อ อ๋อที่ไอ้นกนั่นเป็นคนทำมานะ สิ่งแปลกปลอมอะไร
己を
ก็ความหยาบคายของผู้ที่อ้างตัวทุกคนเอียได้ยึดทำยังไงล่ะไอ้ผู้บุกรุกพื้นที่ด่าเจ็บมากอะไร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  ไปแกก็ไปไปอะ อะไรน้าหรอกอะน้าหรอกอะน้าน้าหรอกอะเอาดิมาดิใช่มอบ relic กันแล้ว
クータルの行方を教えろ。さもなくば、
What What the fuck ฮะฮะฮะ
ファデュイはスネージナヤ女皇の領土である
แล้ว ฮะฮะ
ヒーシ島の掃除を始める。
แล้ว แล้วทำไมกูต้องให้มึง ทำไมมึงเป็นใครทำไมกูต้องให้มึงไอ้พวกนี้มันไร้อารยธรรมใช่ไหมเลย
だ。
เจ๊แม่งใส่แค่กางเกงกับเสื้อในไอ้เหี้ยแล้วก็ผ้าคลุมมาแปะไอ้เหี้ย
今すぐにでも。
ใครไม่เปิดก็โง่แล้วไอ้เหี้ยวันนี้หาเรื่องเหรอไอ้สัตว์เปิดมาก็ตีไม่โดนอย่างนี้แล้ว skill มันจะรีไหมล่ะ ลำชุดเดียวเลี่ยง ช่วยพาไปดู relic หน่อยสิฉันอยากรู้ว่าเป็นของฉันจริงๆหรือเปล่านะอ่า
なるほど。
นานๆทีมันจะราบรื่นอย่างนี้จริงๆแต่ผมแปลกใจตรงที่ว่าทำไมโคลัมบิน่าไม่ได้สนใจที่นี่หรือเปล่าหรือแอบช่วยอยู่หลังๆหรือยังไงหรือไม่เข้าใจกูไม่เข้าใจเลยทั้งนั้นแหละห้าร้อยปีก่อนคูต้าได้ถือกำเนิด
瀕死島で生まれ彼女は
ห้าร้อยปีก่อนอย่างนั้นเหรอ
それは予言のようになる。
อาจจะเป็นพลังของคูต้าที่ถูกลิงทิศลิดรอนออกมาก็ได้นะ
彼らが互いの宝。
เธอคงไม่ได้โกรธหรอกเธอน่าจะมีเหตุผลที่ออกจากไป เธอก็คือโคลัมบีน่านั่นแหละ
彼女、我々の月神こそ
เทพจันทราของเราก็คือผู้พิธานที่หายตัวไป
消息を絶っている執行官
เดมเซเลตโคลัมบีน่า
少女コロンビーナなのだという。
ก็ดูสภาพก็น่าจะใช่ผู้บริหารอันดับที่สามของฟาทุย แต่แต่อันดับเจ็ดมาขู่กูนะ <laughs> อันดับเจ็ดมาขู่ <laughs> แต่เราสู้กับอันดับสองเดอะเนฟไปแล้ว <laughs> ก็แปลกใจดีเหมือนกัน คือเขามาจากนอก Teyvat มัน <laughs> มัน มันไม่ใช่ความลับเหรอ <laughs> ไม่ใช่ว่าเราเก็บเป็นความลับเหรอวะ <laughs> แล้วพูดอย่างนี้แล้วคนใน Teyvat จะแบบถึงกูรู้ไปกูก็ออกไปไม่ได้อยู่ดีไอ้เหี้ย มึงเข้าใจไหมว่าตอมอที่นี่ไม่ค่อยโหดแต่กูไปไม่ได้อยู่ดีอ่ะ ผู้มาเยือนจาก Teyvat กำลังตามหาความจริงในอดีตของตัวเองและคนในครอบครัว ดูไม่ค่อยตกใจเนาะ
ありがとう。
ปีละครั้งเองเหรอ อีกสองเดือนโอ้เหี้ยเอ้ยกู
にかげつほど先だろう。どうあるべきだと思う？
ครอบครัวควรจะเป็นแบบไหนอ่ะ จริงๆนี่ให้เธอไปดูไปหาไอโน่ก็ได้นะ ครอบครัว
ぶっけてしまうような秘密を隠していたら。
ถ้าเธอมีความลับที่จะทำลายครอบครัวของเธอเธอจะพูดความจริงกับเขาหรือปิดพวกบังตอนนี้คือเจอทุกคนแล้วนะ ยกเว้นไอ้คนที่มันเรียกผมมาเนี่ยแหละยังไม่เจอเลย นอนหลับอีกแก นอนอีกแก นอนทีไรมีประเด็น อ่าลูมินว่าไง Nod-Krai ออกไปเดินเล่นเหรอเฮ้ยออกไปเดินเล่นโดยไม่มีไพมอน แม่งมีประเด็นทุกรอบเลย งั้นเราไปดูกันเราจะไปเจอใคร เออเจอโคลัมบิน่าแล้วอ่ะเออผมแทงแบบ แทงโง่ๆเลยอ๋อผมแทงโง่ๆเลยโคลัมบิน่า เสียงเพลง อ้าวไอ้นี่มาด้วยเหรอมันตาม
ついてきてたの？
มันตามเรากลับไปยันบ้านเลยทีนะ
はい。
มันนำพาเราไปไหนวะนะ อ่าพอมีคนนำพาก็ต้องเดินตามไปดู พื้นที่โล่งกว้างแห่งนี้มัน เราจะได้พบกับโคลัมบิน่าและได้ถามเหตุผลของนางหรือเปล่านะเมื่อไหร่จะถึงครับพี่ไกลอยู่นะเนี่ย จะมีอะไรรอเราอยู่ มันก็ดูเป็นทางที่ลงได้จริงๆอะไรตรงเนี้ยแต่เสียงกล้องอย่างนี้มันก็น่าจะอู้น้องเปิด puzzle ได้ Elden Ring ฉันมาแล้ว อย่าบอกนะดวงจันทร์สีรุ้งอ่ะ มันซ่อนโง่เกินไปปะ <laughs> แต่มันก็คงไม่มีใครโง่ที่จะมามามาขุดภูเขาเพื่อดูหรอกด้วยคริสตัลสีขาวบริสุทธิ์ไร้ตำหนิราวแสงจันทร์ โคลัมบิน่านี่นะ แทงโง่ๆเลยที่โคลัมบิน่า ดวงจันทร์ดวงที่สามสีรุ้งใช่ปะ คือถ้าไม่เรียกกูมากูก็หาไม่เจอเนาะ แล้วถ้าไม่มีไอ้พูดจันทราก็เข้ามาไม่ได้ด้วย รูปร่างของหญิงสาว เหมือนกับรูปปั้นเทพเจ้า ที่แกะสลักไว้
はあ、
ไอ้บนหัวนั่นเหมือนเซราฟิมดีเนาะ
誰か。
ก็ไม่รู้สิมันมีคนนำเข้ามาอีทูตจันทรามาให้กูเข้ามาเนี่ย
サ
อืมเปิดเผยตัวซะก่อนที่กูจะโดนกระทืบคูต้าที่พูดถึงนะ
クーテルでファデュイ執行官の
คือเธอใช่ไหม
少女なの。
แล้วก็เป็นผู้บริหารฟาทุยที่เขาเรียกกัน
ファデュイ、
ฟาทุยเหรอ
君が来たのは
เธอมาเพราะฟาทุยเหรอ
ファデュイのため。
เออใจเย็นจ้ะเดี๋ยวโอ้ดูเธอจะโกรธสุดๆเลย
私はファデュイのために動くつも、ただナドクライや月に関して
ฉันไม่ได้ทำอะไรเพื่อฟาทุยสักหน่อย เกี่ยวกับ Nod-Krai กับดวงจันทร์ต่างหากเราที่อยากจะถาม
いろいろ聞きたいだけなの。
อ๋อแนะนำตัว
テイワットの国々を旅して回ってるの。
เหมือนเมื่อกี้ตอบผิด เอ็น พี ซี ก็เลยบอกไม่คุยละ
少女、
คูต้าแดมเซต
月の神様、
เทพจันทรา
好きなように呼んで。
เลือกเฮียอะไรก็ได้พูดมาเถอะ ก็น่าจะใช่แหละวาร์ปแล้วก็เรียกสั่งมาได้อย่างเงี้ย
祝福の証。
อืม อ้าวไม่ใช่เหรอ แล้วเกิดมาได้ยังไงล่ะเนี่ย
みんな。
อื กูงง
気をつけて。
ดวงจันทร์น่ะ
月は嘘をつくから。
ก็โกหกได้เหมือนกัน What the fuck โอ้ยปริศนาเต็มไปหมดเลย แต่หัวใจเราก็ตื่นเต้นสุดๆเลย <laughs> อ่าฮะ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 ฮ What the fuck มึงมาได้ไง What มึง เฮ้ มันมาอยู่นี่ได้ไง มันอยู่ตัวคนเดียววางแผนทำอะไร มัน มันใช่หรือเปล่าลูมินใจเย็น โอ้โอนี่จังกู โอ้เรียกโอนี่จัง กูดักเลย นี่กูดักเลย เดี๋ยวนะพี่จะเอามันไปไม่ได้นะมันเป็นของพวกเขา หรือของพวกกูก็ไม่รู้ และเดินเข้ามาลึกจากข้างในนี่มันก็แปลกๆอยู่นะเนี่ย ธนรูปปั้นของครูท่าใช่ใช่ใช่แต่พี่กูน่าจะพังเข้าไปแล้วก็ เหมือนเราสองคนกำลังร่วมขบวนการกันเพื่อทำลายมันเลยฮะ <laughs> อย่าบอกนะว่าจะทำลายมันนะ เพื่อเปิดทางกูว่าแล้ว แล้วเราก็ทำอะไรไม่ได้ด้วย พลังสัญลักษณ์แบบนี้มันแปลกๆเนาะ เดี๋ยวก่อนสิ
何言ってんだ。
ใช่ อันนี้เอเธอร์พูดถูก ไว้ใจเกิน แต่กูก็ไว้ใจเหมือนกันเพราะเขาเป็นเจไงแล้วเอเธอร์ไม่เข้าใจเขาว่าเจเหรอวะ คำถามมันเยอะอยู่นะ
聞いてたの？
ほら。
มันรู้ได้ไง ดูสิ มันเปิดซะแล้ว แล้วมันใช้พลังของอาพิษเปิดได้ไงวะ นั่นพี่มึงเลยนะ <laughs> นั่นพี่มึงเลย แต่คนก็เจนะมึง <laughs> นี่คือพี่น้องอยู่ด้วยกันแล้วมึงเป็นอย่างงี้เหรอ
お兄ちゃん。
อ่า แล้วเอเธอร์ก็พูดเรื่อยๆนะ จริงๆนะ เอเธอร์เริ่มมีบทเข้ามา เอเธอร์หรือลูมีนนะมึงแล้วแต่คนมึงจะเล่นอ่ะ เออ ก็เริ่มพูด ขึ้นมาเยอะขึ้น แล้วก็เริ่มมีบทบาท เริ่มคุย เริ่ม เริ่มเป็นพี่ชายที่ดี
ホタル。
<laughs> เออ กูเจอภาพลวงตาหรือเปล่าก็ไม่รู้ไอ้เหี้ยตอนเนี้ย
そんなこと言わないでよ。
เฮ้ย ถึงขั้นนี้แล้วจะพูดแบบนี้ได้ไง กูต้องไปด้วยดิกูอยากรู้เหมือนกัน ครอบครัวสำคัญกว่าใครทั้งสิ้น แม้ว่าโลกนี้จะระเบิดไปก็เถอะ
行こう。
ไปด้วยกันดิ
お兄ちゃん。
มันเรื่องโกหกเปล่าวะมันแปลกๆมันลื่นไหล
一緒に冒険するのは久しぶりだから、
แปลกๆไม่ได้ออกผจญภัยสองคนตั้งนาน
ワクワクするよ。
ว้าว มึงสนองที่กูเล่นเกมนี้มาห้าปีด้วยสิ่งนี้เหรอเนี่ย
ホタルに嘘をつくわけないでしょ。
เอ่อ ใช่ มึงไม่เคยโกหกหรอก แค่มึงพูดไปหมด หรือมันต้องการใช้สองคนว่าเอเธอร์กูไม่ค่อยอยากจะ แต่ถ้ากูไม่เชื่อมันให้กูเชื่อใครวะ <laughs> แต่เดี๋ยวฟังเหตุผลเรามาก่อนนะว่าไม่เชื่อมึงอย่าฟังเลยไงมึงก็รักเจเชื่อเจอยู่แล้ว
俺の知る限り、
คือมึงช้าเอเธอร์ มึงช้า กูไม่ผิด
戦士で。
มันเรื่องจริงหรือวะ หรือกูกำลังโดนหลอนหลอกอยู่ อีไม่เข้าใจจริงๆ ไม่รู้เลยอะไรเรื่องจริงอะไรเรื่องหลอก แย่สุดๆเลย อ๋อ ใช้แรงดึงดูด ของโลกและดวงจันทร์นี่เอง สร้างเส้นทาง กูว่ามันไม่ได้ชวนกูเพราะอะไรหรอก มันต้องใช้สองคนเฉยๆ ดวงจันทร์ก็อาจจะโกหกเธอก็ได้ ไอ้คำพูดนี้วนอยู่ในหัวอยู่นะเนี่ยตัวเราก็ต้องค่อยๆคุยแล้วก็จับผิดให้ได้เรื่อย มันต้องมีอะไรที่แบบว่าเชี่ยดาบมึงเท่จัดไอ้เชี่ยแล้วดูดาบกูกระหล่องป้องเหี้ยอ่าให้ตายเถอะชีวิต
続きは決着がついてから話そう。
มันก็ใช้ธาตุลมอะ <laughs> แค่ลมเป็นอบิสกูชนะได้ไงเนี่ยกูชนะคนนี้เพื่อนอ๋อแม่พี่กูอ่อนมือ อ่อนให้แน่นอนอย่างเงี้ยมันแปลกๆเว้ยมันราบรื่นเกินไป <laughs> ไม่น่าใช่ตัวจริงแล้วล่ะโฮตารุจับผิดให้ได้นะ โอเคได้แล้วแม่งกูต้องมาตีกันอะไรแบบนี้ รู้สึกผิดอะแกแต่ก็ทำอยู่ดีนะ <laughs> แต่รู้สึกผิดแหละ แต่ก็ทำ ไม่มีจับผิดไม่มีอะไรเลยลูมิน แบบว่านี่ไม่ใช่พี่ชายอะไรอย่างเงี้ยแบบเราจะรู้ได้ยังไงเกินอย่างนั้นหนอเราไม่มีทางรู้ได้เลยนะเนี่ย ตอบแบบปัดไปขอไปทีทั้งนั้นเลยภายไอ เอเธอร์ น้องขอถามดีๆนี่ปัดทุกคำ นั่นอะไรมันดูเป็นบอสเนอะใช่มันดูเป็นบอสมากเลยดูเป็นบอสเนอะแก ใช่ปะมันดูเหมือนบอสในในใน preview เลยอะแก ใช่ปะแก มัน มันสวยจังวะ โอ้โหเอเธอร์มันใช้ดาบเท่กูใช้ดาบโง่ๆโอ้โหชิบหาย สองพี่น้อง ได้ผจญภัยร่วมกันอีกครั้ง ไอตัวแบบนี้นะหลบการโจมตี What พี่ชายจ๋าทำอะไรหน่อยสิจ๊ะกูกูไม่ได้ตีแรงขนาดนั้นจ้ะเฮ้ยอะไรอ่ะ โอ้ใช้พลังร่วมเหรอ อืม น้องเราก็ใช้บิดได้หรือใช้ได้อีกเหรอว้าสองพี่น้องร่วมต่อสู้ว่ะ ดักแด้เรืองแสงงั้นก็เริ่มแบบนี้เลยแล้วกัน อืมประสานพลังเหมือนนาโตะชิปุเดนละเส้นกัน ก่อนเปิดสมบัติปลายทางขอเปิดสมบัติตรงนี้ก่อนเลยแล้วกันนะพี่จ๋า เชื่อไหมพอไปกวางทีไรแม่งเก่งทุกที
あの時何があったか知りたいんでしょ。
มันแปลกๆใช่ไหมล่ะลูมินก็เริ่มรู้สึกตัวแล้วใช่ไหมล่ะ
と。
มันแปลกๆถ้าเอเธอร์ไม่รู้เรื่องราวในอดีตแล้วจะกล้าดำเนินแผนการที่จะเปลี่ยนโลกได้อย่างไร มันทำอะไร มันหายไป คำโกหกของดวงจันทราเหรอ เฮ้ยโหล หรือมันคือบททดสอบหรือมันคืออะไรไม่รู้เลย แล้ว แล้วไอ้ข้างล่างนี่มันเรื่องจริงไหมวะ เอ้ยเธอรู้เปล่าวะเธอรู้ปะ บุกสุสานสำคัญของเขาแล้วกลับบ้านไปนอนดีจริงๆลูมีนชูมเรเดอร์นี่นะไปขู่กูนอนไม่หลับนะเพิ่งไปบุกสุสานบ้านเขามาแท้ๆแล้วเข้าไปเอาของเขาโดยที่ไม่รู้ซ้ำไปว่าของเขามันหายไปไหน หรือยังอยู่ก็ไม่รู้ เราไม่รู้เลยว่าแกนกลางนั้นมันหายไปหรือเปล่า แต่ถ้ามันหายไปมันจะเป็นความผิดของเราทันที แล้วเพื่อที่จะตามกลับมาไอ้ตัวเรานี่แหละที่ต้องไปช่วยพวกเขา ได้ข่าวข่าวอะไรวะ ข่าวอะไรอะ
蒼月の子が大変なことになったみたいだよ。
ลูกหลานอาจารย์ เฮ้ย เกิดเรื่องใหญ่ฮะ
蒼月の子の性別が盗まれたんだって。
เรลิกของลูกหลานจันทราถูกขโมยชิบ ชิบไปแล้วเขาเป็นพวกกูเองเชี่ยแล้ว โอ้ my god
よ。
เชี่ยแล้วเขาผิดกู เขาผิดกูแน่เลยอ่ะ
それでボイ。
เออ
憎たらしいファデュイたちの仕業だな。
ต้องรีบแล้วไพมอน ไม่ใช่เวลามาแดกโว้ย ประเด็นคือผมว่าคงไม่ใช่พี่ชายเราหรอก เราน่าจะถูกอะไรสักอย่างของจันทราล่อลวงแน่นอน กูไม่โทษคนอื่นเลย <laughs> ไม่โทษตัวเองเลยเนาะ <laughs> ไม่โทษตัวเองเลยอ่ะ <laughs> กูไม่ผิดไอ้สัสอ้าวอีกคนหนึ่งก็คุยกับแมวได้สินะ เจ๊แกก็ อยากเก็บเจ๊หมดอ่ะ เจ๊ทุกคนต้องเป็นของฉัน แอบฟัง <laughs> เอ๊ะพวกคุณอยู่ในห้องเหรอเนี่ย
うわあ、なんだ、ここにいたんだな。
ไม่รู้เรื่องเลยนะเนี่ย
何かご用？
อีกคนก็แต่งตัวซะไม่มีอะไร อีกคนหนึ่งก็แต่งตัวซะมิดชิด
ああ、
เฮ้ยเลือกยากเว้ย
お二人の気を。
คำชมที่เสียเจ็บปวดเพราะกูเพิ่งขโมยของเขามา โอ้ย
そうであったか。そう松の子は
ทำอะไรไม่คิดถึงชื่อเสียงตัวเองเลยลูมีน
普段閉じこもっておるからな。
แต่ถ้าถึงครอบครัวก็ไม่คิดหรอก ไพมอนเงียบๆหน่อยกู
オイラたちの称号とか功績とか話してたら
กูอยากจะเอาหน้าแทรกดินแล้วไพมอน
日が暮れても終わらないし。
เลิกอวยแต่ไพมอน เอออยากจะเอาหน้าแทรกดินหนีแล้วเนี่ย แล้ว <laughs> โดนรีดความจริงเพราะเพราะเหมือนเนเฟอร์น่าจะน่าจะสัมผัสได้ว่ากูเปิดบัง <laughs> ให้ผู้กล้าที่ยิ่งใหญ่รับคำขอไปส
うちみたいな小さな店には荷が重そうだしね。
ิ ชีพหายกูจักกระอักเลือดตายแล้วเนเฟอร์
小さな
หน้าลูมีมแบบฉันมีเรื่องจะสารภาพหนูขอโทษฉันมีเรื่องจะสารภาพ <laughs> เล่าเรื่องทั้งหมดให้ฟัง <laughs> นมเจก็เด้งแบบไปโดนกูไม่ขยับเลยแต่นมเจเด้งอะไรวะ
がその、ああ、
ไม่โทษเหรอ โอ้
そなたはきっと
เจเป็นคนดีกูต้องเปิดเจครับผมแล้วก็เก็บเพชรไปเรื่อยๆเพื่อไปเปิดเจเนเฟอร์อีกที
四国のために仏髄を盗もうとは考えぬ。誠実な心の持ち主であるからな。
กูไม่สนใจอีโลลิกับอีผู้เฝ้าปาคาหรอกแต่แต่แต่ฟินก็เท่นะ มันจะใช่เหรอ
その時そこにいたのはこいつら二人だけなんだろ？
ดวงจันทร์ก็โกหกได้เหมือนกันนี่แหละคำประเด็น
どうだろうね。アビスの力で封印を破ったのなら。
พี่ชายใช้พลังทำลายอบิสทำลายผนึก คนอื่นก็เข้าไปได้
確かに。
เส้นทางก็เปิดเอาไว้โดยที่ไม่ได้มีปัญหา
ちょうど情報提供者から捜索命令を突如取り下げたらしい。
พวกฟาทุยถอนคำสั่งล่าเลลิก อืม <laughs> อีพวกเฮียนั่นอีกแล้วสินะ เขาอาจจะหมดความสนใจ
急に生物への興味を失っていた。
หรือไม่เขาก็ได้แก่นจันทราไปแล้ว
もしそういう。
นั่นสิทำให้พูดดีชิบหายเลยที่ตอนนี้เธอเปลี่ยนไปมากเลย กูไม่รู้ไอ้เหี้ยกูหลอน
しいと頼んできた時も、
<laughs> อ๋อ
私は断って。
ไอ้พวกนั้นก็มาจ้างสินะ เออแย่จังเลยจะหาใครเข้าไปแล้วออบ รอบเข้าไปได้วะเนี่ย ใครก็ตามที่เข้าประตูหลังจากนี้เกลี้ยกล่อมให้ร่วมฮะ
この
เนเฟอร์ก็อ่านผู้หญิงคนนี้ไม่ออกนั่นนะสิใครจะเข้ามาวะอยากรู้จังเลยสัญญาแน่ว่าจะ
ファデュイだったわ。
それさえしてくれるのなら、
อืม
もう何も望まぬと約束しよう。
ใครอ่ะ วอลก้าอย่างงี้เหรอเฮ้ยใครวะอยากรู้อ่ะ
どうだろうか。
เอาไงเอาไงเอาไงคนที่จะเปิดประตูเข้ามา
はいはい。その茶番に私が直接手を出さない限り。
เฮ้ย
ただいま
เจ้านายฉันกลับมาแล้วเจ้าเจ้านายเหรอ เจ้าเจ้า <laughs> ชิบหาย
ー。
คนที่เข้ามา
なあ、聞いてくれよ。今日本当についててさ。
に行かせただろ。どう頑張っても夜までかかるって言ってたけど、
<laughs> ไม่ได้เจ้าของกูเอาลูกน้องก็ได้
それがなんと外に出た瞬間、
บางทีคนที่ต้องการอาจจะเป็นคนนี้มากกว่าด้วยซ้ำ
長さかけがあの家出猫をぶら下げてと。
เมื่อเราสื่อสารกับสัตว์ได้เราก็ใช้สัตว์สิครับเออรออะไรล่ะเออ เอ๊ะมีเรื่อง
どうしたんだ？
อะไรเหรอ
あ、どうも。
<laughs> หน้าตากลัวจุดๆเย่
私の可愛いヤホダに一つお願いがある。
เฮ้ยเจ๊น่ากลัว เจ๊น่ากลัวจังเลยจะทำหน้าน่ากลัวงั้นสิ
今日の姉さんどうしたんだ？
น้ำเสียงน่ากลัวสุดๆเลย
なんか不気味だな。
เออมันโนนาวภาษาอะไรน่ากลัวสุดๆเลยทุกคนก็คาดหวังสุดๆเลย อ่าก็ได้
あたい、その、えっと、本
ก็ได้
当か？
เต็มใจช่วยจริงหรอ
あ、
เอิญใช่ใช่ใช่ยิน
ああ、もちろんそういうことになるかな。
ยินดีอยู่แล้วมั้งนะ
よかった。
เยี่ยมเลย
何が
อะไรเนี่ย เจ้านายทำให้ต้นปัญญาหรือไม่ควรตอบตกลงแล้วเนี่ย ความรู้ที่สอน มันเสียเปล่า <laughs> กูผิดอะไรตั้งแต่ตอนนี้เธอถูกไล่ออก
くまた碑文の館に入りたければ、
จัดการคำขอให้เสร็จก่อนแล้วค่อยกลับมาร่วม
そのさんにんの依頼を解決してからにしな。
ไม่อย่างนั้นจะสาวถึงตัวพวกกูแน่นอน
は？
ไม่หักข้อ mission ด้วยได้เงินเพิ่มด้วยนะเอาไปเลย
これなら私にマージンを取られることもないし。
だから。
มันเรื่องอะไรวะเนี่ย น่าเอ๋อไปเลย อะไรจะขนาดนั้นล่ะนั่นน่ะ
ヤホダ大丈夫かな？
心を落ち着ける時間が必要なだけであろう。一日で準備を整えると言い切った自信からも、
ไป หน้าไปหมดแล้วโอ้
それが疑い、ヤホダさんへのお詫びとして、帰るためにも。
お、なんだ？
อ๋อเรื่องที่จะอธิบายเหรอ
これは、月光と共に語る必要があるのだ。
ต้องอาศัยแสงจันทร์ในคืนนี้เหรอ โอเค
なんだか大事なことみたい。
感謝する。それ。